สวัสดีไว้ทูกตุกตุกวนเนาะทางซาฟีบุ๊กแล้วก็ซางยูทูบเนาะวันนี้มาพบกับข่าวไปเจ้ามิสเตอร์ต้นแชแนลระหว่าทางส่งยูทูบตอนแชแนลหลังจากอ่าแพ็นเกจจะชื่อ KX พาชัวเนาะกระซันเลยวันนี้กลับมาพบกับข่าวไปเจ้าอ่าพร้อมกับสาลัดแนวหนึ่งนิดนี้เนาะเพราะจะว่าบอกเกี่ยวกับการน้ำใส่ภาษาอังกฤษในข้อหนึ่งว่าอ่าหลายๆคนก็จากหูแล้วก็หลายคนก็บหูไปแล้วแต่ว่าคุณได้หูแล้วค่ะเอามาเป็นอคุภูเพิ่มเติม นะหรือว่า,าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆก็ไดนะ้เนาะและหพวกขอในมันนี้เราจะมาหุยจักเกี่ยวกับการทำไส่ present simple tense เนาะ present simple tense หมายถึงอยางไงมนนี้คำว่า,า present simple tense หมายถึงาการละปัจจุบันนาการธรรมดาเนาะใส่ในไดบ้างน,นี่ใส่ขับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปกติในชีวิตประจำวันของแต่ละคนเนาะ so we use the present simple tense to talk about the something or the action happen in right now no? or something happened in the present or every day no? so we have three forms of the present simple tense now this one is affirmative subject plus one plus object the second is uh, the negative sentence subject plus one do not or don't. Doesn't. trust world one and object. The third is the question ten. Do, does prat subject one and one uh, trust object. <coughs> มระเด็นว่าเบิรงโครงสร้างของมันเนาะโครงสร้างมีอยู่3โครงสร้างคืปอประโยคบอกเราปฏิเสธแหละครับคบถามอาจจะเด้งเขาจะมีอยู่ subject subject ม่เนี่ย subject ก็มีอยู่ I U V D he sees แล้ว I U V D he sees he sees see see หมายถึงอย่าง he sees หมายถึงบุรุษที่สามจำนวนน่อยเนาะหรือว,ว่า the third person ในภาษาอังกฤษเนะเาะ subject work the work one w o r b สองหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็บวกให้ object คำว่า v e r b one w o r b หมายถึง v e r b ก็คือคำกิดิยาหรือว่าคำกรรมะในภาษาเรา คำกรมาหมายถึงการเหตุการณกระทำาการเคลื่อนนิ่งของสิ่งที่มีชีวิตกับแหลวัตถุสิ่งของต่างๆเนาะนนต่เต้าเคลื่อนเนี่ยเขาเรียว่าคำาคำกำมราเบิร์ดในภาษาลาวเนาะและประโยคที่สองประโยคฏิเศษคือ negative sentence เขามี subject บวกให้ do not หรือว่าให้ตัวหน่อขึอน่า don ราวกาอันที่สอง does not เป็นตัวหน่อก็คือ doesn't เนาะมัะนนีใส่ต่างกันแน่ไหนมันมี do not หรือว่า don นัโดนแม่ใส่กับ i u v d ส่วน doesn นะแม่ใส่กับ h c s ซึ่งเป็นบุรุษที่3จํานวนหน่อยถ้าห้าอยากปฏเิเสธถ้าอยากตามเปปฏิบัฏเิเสธเนาะและบวกให้เวิ 1, ร์กซองหนึ่งวันนี้เวิร์กซองหนึ่งก็คือเกาะแหละเวิร์กซองหนึ่งคือคำกรัมมาแล้วก็บวกให้ออบเจกต, mm. ต์ต่อไปเนะาะว่าของห้าวใส่ do หรือว่า does มาวางอยู่ทั้งหนาของประโยคหรือว่าทาั้งหนาของตัวประชาน i u v d h c s ก็จะสร้างเป็นประโยคคำถามในประโยค Present Simple ได้ง่ายๆเนาะยกตัวอย่างนี่ Subject Subject นี่ I will e there He is I will be there แมนใส่ครับ Do ส่วน d o e แมนใส่ครับ He is เนาะแล้วก็บวกให้ verb สองหนึ่งแล้วก็บวกให้ Object คือเก่าเนาะโอเค let's make the example together So the first one we use the is the verb one the is ข้าใส่เวบสองหนึ่งจะคือ is eat, เ eat, ป็นอย่างกแปลว่ากินชุ้วเ่าจะบอกว่าข่อยกินกินอั่างหละกินขาวรังเขากจะบอว่า,วาอยางไรอ่าคืออาจารย์จะบอกว่า subject บวกให้เวบสองหนึ่งไมเนาะเขาจะบอกว่า I ทำเป็นแบบนีิหนึ่งกินกับ I eat อ่า I eat dinner ข่อยกินขาน่าวาาน,านแ, eat. Eat. นวนแ่งง่ายๆเรอกง่ายๆเลยอยูงที่้อนี่อ่านว่าขอย,อย่ขอยเด่ม คอยดื่มอ่าเป๊ปซี่อ่า I drink Pepsi อ่า I drink Pepsi อ่าพอมันถือในภาษาลาวของวันหลายหลายคนก็นจะบอกว่าคอยกินเป๊ปซี่ความจริงแล้วในภาษาอังกฤษเขาจะเนี่ยกินกับดื่มเนาะกินก็คือสิ่งที่หยิบดื่มก็คือสิ่งที่อ่าเป็นของแล้วเออประมาณนั้นง่ายๆเราสิง่งใดที่มันเป็น,เป,นเป็นตอนเป็นอย่งางไงเขาใส่คำว่ากินสิง่งใดมันเป็นหนามเขาใสา่คำว่าดื่มเออ อ I eat dinner คอยกินข้าวแรง I drink Pepsi คอยดื่ม Pepsi ที่นี่คำามาเมืองขอทีสามอ่าในประโยคบอกเราถามทุกคนให้เดี๋ยวเหล้าได้สินเล้าเล้าในที่นี่ก็คือบุรุษที่สามจังน้อยอ่าถ้านยว่าเล้าผู้หญิงเนาะเล้าชี้ไปเนาะเขาเหลือเข้ามาชี้อ่าชี้ไปก็ยังชี้ไปก็บิร์ดสองนึงไปเนาะคือว่าตัวประธานไปก็บิร์ดสองนึงครัจะบอกว่าถ้านยวหาเราเห็นยังล่ะอเหล้าปั๊ก อ่าพัดที่นั่นซีครีนอ่าซีครีนอ่าซีครีนเนาะเขาใส่เข้ามาครีนครีนแปลว่าอนามัยหรือว่าพัดแต่มาด้บรรทัดมันอยู่บนว่าทุกๆุกเท,ทือกเวิร์ดที่ไปกับบุรุษที่สามจำนว่นหน่อยจะต้องมีการแจกเวิร์ดใหมันเนาะแจกเวิร์ดใหมันทุกๆุกเท,ทือที่ไปกับ he she is ก็คือตัวน,นี้แหละก็มาเวิร์ดเราเวิร์ดมานจะต้องเติมเอสมันมีหลายคนซับซ้อนเหมวิธีการเติมจะเติมเท่าไหร่อ่าข้าวโมงน้ำแกงมาดิ โดยทั่วไปแล้วเนาะในเว r ร์เวอร์นหนึ่งนะโดยทั่วไปเนาะภาษาอังกฤษจะเติม s ใส่เลยถาว่าไปกับบุรุษที่3ามจำนวนหน่อยก็คือ h c s แต่มันจะมีข้อกำหนดอยู่บางอันเนาะถาว่าคำศัพท์ใดที่ลงไายโดยตัว o s s c s s h หรือว่าตัว z หรือว่าตัว z เนาะเัาจะต้องเติมตัว e s ให้มันหรือคำศัพท์ใดที่ลงถ่ายโดยตัว y เขาจะต้องข่าวาหออกสะก่อนแล้วจึงคอยเติม i e s ให้มันเนาะนั่นคือขอกำหนดในการเติมหรือว่าการแจกหรือว่าแจกแวนในภาษาอังกฤษเออในภาษาฝรั่งเนาะบัดีมาเมือ่อกี้นอกจากมานี sea c r e a n ตัวอย่างน,านั้น sea c r e a n อะถ้าเติม s ใส่็จมาแล้วเนี่ยเพราะเราเป็นบุรุษที่ตามจนหน่อยเป็นบอก sea green the classroom อ่าแล้วอนามัยห้องห้องเฮียนอะ sea g r e a n the classroom อ่าไปเรีได้นี่ ดีซีนัมเบอร์โฟร์เอาไบอกน้องกันไอ้ตรวนึงอันนี้นึ่งก็อย่าใส่พวกเขาด้วยสิพวกเขาไปตลาดเข้าสบายใจแน่นอนนี่าพวกเขาก็ใส่คำว่าเดยเนาะเดยไปก็บอกบอกตรงนึงเป็นมะไปภาษาอังกฤษว่า go นี่อ่า go they go to ไปตลาด to the markets าเจ้าไปตลาดอ่านี่ขาเจ้าไปตลาด they go to the m a r k e t เนาะวันนี้ number ร์ไฟ อันออนี้เอ่าอ่าเล่บึงหนังได้สิอ่า้าเราฟุตทายถ้าฝึกทายมา,ายิงหนังพาทองไซก he watch ็ว่า he he watch watch ตัวนี้เป็นมัว watch ตัวนี้เป็นหาลงทยหรือ she has บางเอินมาไปกับุรุุที่3ามจำนวนหน่อยพอดีถ้าจะต้องเห็นยังไงมมันถ้าจะต้องเติม es ไงมั่นเนาะ verb ต้องเขียนไงมนี่นี่หอ es พอมาลงทายด้วยอย่างน,นี้ she has not watch แปลว่าเบึง he watch a movie ล a u เบิ n งหนัง she h uh, e watch a movie ่ะบ uh, uh, um, ัดในที่นี้เอางั้นนักศึกษอยู่บอกเราไปเลยวันนี้มาสาึาไปไปอยู่ประเเสธได้ท้าฉลาดในิวตันข้อที่หนึ่งเนาะนิกันเลยอยบริกนอ่ h ชื่อว่าไยบริกิน I ัสส r c i ส e ยังเ c i s e don't ับ a ด d s มันมอสส่วน I U V J men side don't he see is men side doesn t. ล้วก็บอกให้วัววัวหมด,ดสองหนึ่งเองเอใส่แมมต่อะไรมาบ้างกันไอ้ไง I don't I don't eat bamboo shoot อา่ Bam sh อา bamboo shoot อ่าคอยบอวได้กินแกงหรอือไม่เอข้อที่สองถ้าลองใส่บุหรี่ที่สามตัวเนื้อยลงเบื้องแล้วนะชี่อา่าชี่บีชี่เป็นบุหรี่ที่สามตัวเนื้อหน่อยถ้าตลองเอาเข้ามาเดอร์สนันขอมาสวย ใช่ยังไงเป็นประโยคปฏิเสธเนาะ C doesn't เนี่ยมัน C doesn't study อ่า C doesn't study English เ่าฝึกยิ่งบ่อเยิ่งภาษาอังกฤษอ่า English นี่ไม่ต้อกประเด็นพี่น้องมาเบิรงเป็นยังวัวที่ไปกับคุณลที่ซ้ำจน้อยหน่อยทุกๆเคือนจะต้องแจกวัวไว้บ้างโดยการตี S หรือว่า ES แต่ในประโยคปฏิเสธเป็นยังคือบอ ตืเหรือ e อเสใ่มันนย้อนโอนต้องเบิ่งอยู่นี่เนาะว่าคำว่าเด e เ n นมันแก่ไปแล้วว e ร์ซ่อนว e ร์ที่จะมาแจก่กองกันจะบ่ไดรเนาะจะต้องแกตัวเดียวถ้าว่าพฟรอเห็นคำว่าเด e เ n นอยู่ตั้งนหนวอร์ตามมาวอร์หนึ่งจะต้องมีการแกเนาะให้จือไว้่าไั้พ่ออ่ะมาบอก้องกัรหน่อยซีเด s เ n t สตูดี้อังกฤษลาฟกุญิงบอทเอียนภาษาอังกฤษอามานที่สามมานิอ่าลาใส่เข้ามาลาที่ เอาต่อใส่เข้ามา doesn คำว่าวนบเว่าเป็นุมุษที่สามจนนหน่อยเต่อใส่เข้าา doesn he doesn't ลาบอดเฮ็นยังนีดิอ่ลาบอริเฮ็กินแรง he doesn't cook he doesn't cook dinner ลาบอดเฮ็กินแรงนี่แล้วอย่างนั้ he doesn't cook dinner ลาบอริเฮ็ยนกินแรงย่นี่คือกษน้องบรดตอมเดเอนี่าไปเตเมพอเขาเห็นเข้ามา doesn แล้วเออก็นี้มา ไนอยู่ที่4นั่นเบอร์4อ่าท่านยังบอกว่าพวกข้าอ่านปริ่มทุกทมื้อเหตุการณ์อื่นๆเป็นปกติเป็นบอหรือว่าพวกข้าวบ่อ้อ่าอนปริ่มทุกมื้อท่านจะ่าจะได้แบบนี้พวกข้าวมันต่างกันองวีอ่าวีใส่คำว่า don คำว่าสวยเนาะอ่า we don't read read แปลว่าอ่าน we don't read we don't read a book พวกข้าวบ่อ้อ่านปริ่ม ทุกๆมื้ออ่าใส่คข้ามา every day เข้าไปท่องนะ every day every day แปลว่าทุกๆมื้อเนาะ we don't read a book every day พอเข้าบริอียนตุ่นทุกๆมื้ออันนั้นคือเราไปอยู่ปฏิเสธการนำใส่จะประมาณนี้เนาะบัดนี้ครับเมื่อเมืองไปอยู่ขัถามตเกิด question t e n เนาะเป็นไปอยู่ขัถามเมื่ใส่ได้ไรบัดนี้ก็คือใส่เข้ามา do ลราคา does ถามว่าสวยเปเนาะใส่ได้ไดไมาหนี่เอาดูคบเดเเเ็ดข,ข,ข,าาขึ้นมาอยู่ทั้งหนาของตัวกระท่าเนาะเอาง่ายๆข้อที่หนึ่งชาเห็ดยังยู้สมมติอะไรครับก็ใส่เข้ามา what ึ้นหนาเลยเนาะเอาเข้ามายังขึ้นมาอยู่ทั้งหนา what do you do อ่า what do you do ดูตัวนี้เป็น verb ทั่วไป verb สองหนึ่งส่วนดูตัวนี้เป็น verb สวยเด้ออย่าสับสนในดูคบดูขึ้นมาลำกัน ออยสับสนตัวนี้เป็น verb สองหนึ่งกิริยาทั่วไปส่วนดูตัวนี้เป็น modal verb verb สวยเกิดน o u n verb สวย,วยวเ o u n verb แปลมไเลยดิเด้อถ้าใส่เข้ามาดูดิ What do you do อ่าเจ้าหนิตหยังตอบนะแม่อ่า I watch TV คอยเบิ้งอ่าคอยเบิ้งยังเบิง้งเท่าไร่ I watch TV หรือว่า television เนาะหรือเฮาอยากถามหรือว่าเฮาอ,อยากถามเป็นประโยค yes no question ถามแบบตอบสั้นเนาะหรือว่าเฮาจะถามอ่ะ อาเจ้าจะมาัดบังหุ่งยู่บ่อดูยู่ l like? ไนะหลเาะห้าต่อน้องมัน,ไ,น like like ไมาใส่ดูย o u นไหป a ป a ยะอ่าปะปิยะดียื่นไหปะปิยะถามอาโอเคตอบมาหนถามดูตอบดูถามเด้อตอบเด้อย yes, I d o ปฏิเสธ No I don t. อ่าหรือมันอยู่ที่3ามเมนกันแต่สามเกี่ยวกับบุรุที่สามจนน้อย อ่าสิถาเมือนยังได้เล่าผู้ยยิงไปห้งเงียบอยู่บ่อ่าเล่าผู้ยยิงไปเงียบเใส่เข้ามาเดอสเพราะว่าเป็นียบยืนใส่เดอสเพราะว่าเดอสไปกับคุรดูที่สามจำนวนหน่อยเอาชีตัวประธานนี่หรออ่าเดอส์ชีโก้ทูสคูลเร่าปุ้ยยิงเล่าไปห้องเงียนอยู่บ่ไปเงียบโกอยู่นี่คือบ่แจกให้มั่นจะคือนาจย์ด้วยบอกว่าถ้ามาเห็นเดอส์กับดูแมนเวิรตามมาบ่ให้แจกเด้ออ่า พ่าเดินแจกแล้วนี่เดินแจกแล้วไม่ตอบตอบมานี่ถามดูตอบดูถามเดินตอบเดิน yes อ่าถามชี้ก็ตอบชี้เด้อเดี๋ยวไปตอบอะไรได้ yes she does นี่ปฏิเสธได้ไหม no she doesn't no she yeah, yeah, doesn't yeah. ง่ายๆเนาะ จะได้ทุกคนเกี่ยวกับการน้ำใส่ประโยู่ present simple tense เนาะก็คืออ่าดังอธิบายไปบางกี่กับโบนยากแล้วกับโบง่ายเกินไปเนาะแต่สุดท้ายนี่คอยอยากผ่าก็คือว่าอ่าผู้ใดสนใจเกี่ยวกับพวกของภาษาอังกฤษตัวใดที่บ่เข้าใจก็สามารถส่งคอมเมนต์มาใต้อ่าโพสต์นี้ก็ได้เพื่อสมขอมาถามตัวใดที่ข้าพเจ้าตอบได้ค่อยกัสิตอบเนาะหรือว่าตัวใดที่บ่เข้าใจก็สิพยายามหาคําตอบมาให้เนาะ แต่ว่าสิ่งที่สาคัญที่ข่อยจะบอกก็คือสิ่งที่ข่อยออกมาสามโพสต์ตัวนี้ขเ้็นมาหรือว่าสามวิดีโอนี้ขึ้เ็นมากก็คือเพื่อความันเทิรนอะครับเพื่อการศึกษาเนาะเป,นเป็นเป็นสาระเล็กๆน่อยๆแล้วก็โบไม้ก็ว่าข่อยออกมาเห็นแห้ข่อยอยากอวดควมควเกิงควมสามารถคองข่อยโบแม่เนาะเพียงแต่ข่อยอยากอ,าอยากซุ่มควหูหรือว่าอยากแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับควมหูการน้ำใสภาษาอังกฤษนี่ให้เพื่อนๆเนาะมาเบิ้งน้ำกันอ่าด้ควมหูน้ำกัน แล้วกับไวเลยไหมพวกมาขาพระเจ้านี่เก่งกลัวคนอื่นหรือว่าเก่งกลัวไฟไถที่อยู่อ้อมขางหรือว่าเก่งกลัวมูกลัวคูเนาะกับบ่เคยคือแบนั่นเพียงแต่ข้าค้นว่าอ่าห้าเก่งกลัวตัวห้าเองเนาะแต่กี่ห้าบ่เคยเบาได้ซัำนี่แต่มาเดนี่ก็คือห้าเบาได้ซัำนี่ห้าสามาถซ้อนได้ดซัำนี่ถือว่าห้าเก่งกลัวเก่าพอสันใชะเนาะอันนี้กับผักส่งเยอก็คือทางส่งอ่า ตอนแช์แนลทั้ง Youtube คุณได้เขามากอ่ะฟังยา่ำกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเน็ตเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันอ่าเหตุลิปต,ต่อไปในข่างหนาเนาะและ้วก็อันชิ้นสำคัญก็คืออยากให้ทุกคนอ่าซอยเขาไปคอมเมนต์เนาะเพื่อเพื่อแนะนำแนวทางทุกคนเขามาติดตามหลายๆแล้กก็กดติดตามซอยกันเนาะว่าจะเป็นทางหนัง MP, แฟนเพลย์หลักกาทางสองยูทูบเนาะขอขอบใจ